ได้วะทำไมไม่มีใครเคยถาม ก็โบกบอกส่วนใหญ่แล้วบอกตรงนี้นี่ นะจริงๆแล้วผมขอ late อีกนิดนึงแล้วกันนะไม่เป็นไรหรอกอยู่บ้านขอนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นไม่จบมันไม่สด พอมันไม่สดแล้วมัน ได้ไหมพี่ยังว่างกันอยู่ไหมผมขอ15 นาที
ได้ได้ได้เลย
นะครับเพราะว่าผมอยากให้ได้กันไปนะครับจริงๆแล้วอยากจะพูดตัวนี้เป็นตัวแรกเลยด้วย วันนั้นที่พี่ปราบถาม
Plan B กับ VGA
ผม เนาะผมได้โซนนี้นะครับตรงช่วงชุดนี้นะครับกลับเข้าไปนะครับ trend line ปึ้งปังปึ้งปึ้งปังปึ้งปังนะครับเข้าไปเสร็จปุ๊บพี่ปราบถามถ้าเคลียร์ลงมาตรงนี้ผมทำยังไงพี่ปราบคิดว่าผมทำยังไงผม enter ตรงนี้นะครับผมนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมทำยังไงนะครับพอย่อลงมาตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บผมเล่าอะไรผม MM เพิ่มคือผมเข้าเพิ่ม วันนั้นที่เราคุยกันว่าผมจะ stop loss เปล่าเลยเพราะว่าอะไร ดู mindset ผมนะ พอลงมาเสร็จแล้วปุ๊บกลับขึ้นมายืนได้ในกรอบของชุดตรงนี้เห็นไหมกรอบของทุกชุดนี้เป็นแนวรับเนี่ยมันเหมือนอะไร MBK MBK แต่อันนี้เป็นอาจารย์ MBK มันเพียดพลิกกรอบไปแล้วตรงนี้กลับขึ้นมายืนได้มี body ขึ้นมาพลิกกรอบได้ตรงนี้ถือว่า test ขึ้นไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นลุ้นอย่างเดียวลุ้นให้ก้นยกร้ายนะแสบนะครับ Plan B แสบนะครับแล้วทำเคลียร์อีกทีนึงแล้วก้นยกนะครับแล้วก็เคลียร์บนอีกทีนึงนะครับเคลียร์บนก่อนไปอีกทีนึงนะครับผมเข้าเพิ่มอีกไม้หนึ่งจัดขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่ผมทำคืออะไรสารภาพเลยผมขายทิ้งไปแล้วก่อนที่เกิดแท่งแดงนี้ทำไมผมถึงขายทิ้งครับพี่ปราบทำไมผมถึงขายทิ้ง
เพราะเคลียร์บนและเคลียร์ล่างวะคือมันมีไส้บนแล้วก็ไส้ล่างอ่ะมันเหมือนกับ
ไส้บนและไส้ล่างไม่กลัวเลย
กับไปชนแนวต้านแล้วโอกาสที่จะไปต่อ
Enter ผมตรงนี้นะครับแล้วเคลียร์ตรงนี้ผมเอาเงินเข้าเพิ่ม
อ่า
MM เข้าเพิ่มแต่ถ้าพี่บอกว่าผมมีเคลียร์บนเคลียร์ล่างผมบอกได้เลยไม่กลัวเลยเพราะว่าอะไรก้นยังยกอยู่ผมใช้คำนี้เลยถ้าพี่ให้เหตุผลผมแค่นี้ว่า
อ่า อ่า
ผมขายเพราะว่าเคลียร์บนเคลียร์ล่างผมไม่ขาย <laughs> ผม
อ่ะไม่น่าจะใช่นั่นน่าจะเป็นจากแนวต้าน
ถือใจขาด ชนแนวต้านตรงนี้ชนแนวต้านตรงนี้
น่าจะเป็นจาก ชน
ถ้าชนแนวต้านตรงนี้ผมไม่ขายแน่นอนถ้าก้นยังยกอยู่ผมไม่ขายแน่นอนมึงจะเคลียร์ยังไงกูไม่ขายถ้าก้นยังยกปิดบ่ายสามครึ่งก้นยกสวยกูไม่ขายกัดฟันแต่ที่ผมขายผมขายทิ้งแล้วผมสารภาพผมขายทิ้งแล้วแต่รับแต่ด้วยก้นยกแต่ผม
แต่ขายทิ้งใช่ไหม
มันชนขายไปแล้วผมจะให้พี่ปราบลองคิดดูว่าทำไมผมขายทิ้งมีอะไรที่ทำให้ผมขายทิ้ง
มันไม่ไปตามเซตป่ะ
มันไม่ไปตามเซตหนึ่งในนั้นจริงๆแล้วตรงนี้กลับตัวตามเซตเป็นข้อที่ดีนะครับเป็นข้อที่ดีมันกลับตัวตรงนี้เซตขึ้นตรงนี้เขาย่อเซตย่อดูนะครับเซตย่อเขายังทำตัวขึ้นแปลว่าไม่ ไปตามเซตไม่ถูกครับ เพราะว่าอะไรเซ็ตย่อพี่สังเกตก่อนเซ็ตย่อเขายกตัวขึ้นกูแข็งกว่าตลาดถูกไหม
อืม อืม อืม
นะช่วงนะ คือเราต้องเข้าใจความหมายของการแข็งกว่าตลาดแข็งกว่าตลาดช่วงระยะหนึ่งผมถือว่ากูยังไม่ขายแน่นอนแต่มันมี point หนึ่งที่ผมทำให้ผมยอมขายเลย ผมใช้คำนี้ มีทางที่ถึงเนี่ย กูยอมขายกูยอมแพ้ไม่ใช่แตะเส้น trend line แน่นอนไม่ใช่การเคลียร์แน่นอนถ้าอย่างนี้ผมถือใจขาดเพราะว่าผมถึงบอกแล้วไงถ้า คุณยืนได้คุณยืนได้ผมไปต่อคุณยืนได้ผมกัดฟันผมถือไปต่อผมไม่ขายผมไม่ยอมแพ้แล้วผมบอกว่ายังไม่ใช่ช่วงเก็บกำไรผมเลย แล้วก็อะไร คิวนี้บวกด้วย แปลว่าอะไรคิวหนึ่งก็มีโอกาสอีก3 เดือน
ถ้าดูตรงนี้นะ ไออีก way หนึ่งถ้าผมมองจากที่เห็นเนี่ยนะก็คือตัว volume ที่เขาเก็บมาเนี่ย มันถูกขายหมดแล้วอะ คือข้างบนมันเบามากเลยอะ
พี่รู้ได้ยังไงว่าข้างบนมันเบามากเรายังไม่ได้เปิด VA ดูเลยข้างบนอาจจะยังไม่เบาก็ได้เราเปิด VA ถ้าพี่บอกว่าข้างบนเบามากเรามาดูก่อน ข้างบนเบามากมีส่วนนะครับแนวชุดนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับแนวชุดนี้มีเป็นแนวรับสำคัญอีกโซนหนึ่งของสามเหลี่ยมของตรงนี้ แต่เราก็ไม่เกี่ยวสิเพราะว่าตรงนี้เบามันยังไปได้ต่ออ่ะ พี่เข้าใจความหมายถ้าดูตรงนี้เราไปสามเหลี่ยมเพื่อจะชี้ขึ้นไปได้ต่อเพราะอะไรก้อนนี้ถ้าเราพูดถึง VA
อือหือ
ก้อนนี้ยกขึ้นไปขายชุดนี้ก้อนนี้ยกขึ้นไปขายชุดนี้ก้อนนี้ยังไม่มีเลยแปลว่ามันมีแนวโน้มไปได้ต่ออย่าเก่งหลังเกมสิเราต้องบอกแบบนี้มันจะมีอะไรที่สำคัญกว่านี้อีกเอ้า
ผลไม่น่าจะอยู่ในกราฟแล้วล่ะงั้นนะ
เดี๋ยวผมเฉลยละเด๋ยวกินเวลาสิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเคลียร์1เคลียร์2ถูกไหมตรงนี้ใกล้แล้วเราต้องเริ่มนับนะครับอย่างอื่นเลยความสำคัญของเรานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วผ่าน3เคลียร์นะเรารู้กันอยู่แล้ว
อืมีอืม
C1 C2 ที่ย่อลงมาตรงนี้เกือบ25ต้องมี C3 ซึ่งมี C3 นอน C3 ถ้าจะเอาให้ผ่านมีแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าจะทำอย่างนี้ ขอบถ้วยถูกไหมใน ประเด็นของขอบถ้วยตรงชุดนี้นะครับแปลว่า C3 ตรงนี้มีโอกาสย่อแต่สัญญาณที่ผมขาย นะครับผมสารภาพขอปิดตรงนี้ก่อนเพราะว่า VA มันใช้เป็นแนวแข็งแรง ไม่ใช่เป็นแนวซื้อเนาะ นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นแนวขายด้วยนะครับ volume เริ่ม peak โซนบนพี่ผมยอมแพ้ก่อนแรกเลย volume peak โซนบน
หมายถึงมีคนเข้ามาซื้อในโซนบนเยอะขึ้นคือ
volume มีการ
รายย่อย
volume มีการซื้อโซนบนขึ้นใครจะซื้อโซนบนเท่านั้น เคยสอนไปแล้วนี่ คนที่ซื้อโซนบนเท่านั้นมีอยู่แค่กลุ่มเดียวรายย่อย แล้วมีอีกกลุ่มเดียวที่จะขายโซนบนเท่านั้นคือ
ใช่ เจ้า
จะรายใหญ่เนาะเจ้า
อ่าอ่า
มี peak ขายมีซื้อโซนบน มี volume peak โซนบน มันเป็นสัญญาณแล้ว อันนี้สัญญาณมาปุ๊บผมยอมแล้วผมยอมแพ้สุดท้ายก้นยกไปวันหนึ่งผมคิดว่าจะไปต่อก็ช่างแม่งมันถ้ามันผิดกว่าที่เราคิดไว้ สุดท้ายลง
แล้วมันก็มาจริงๆด้วย
แล้วมันก็มาจริงๆด้วย นะครับนี่คือวิธีการซื้อการขายของผมเนาะที่เราดูกันว่าสังเกตการสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงแต่ถามว่า จบแล้วหรือยังมันก็จะกลายเป็นว่าตรงนี้อาจจะเป็นการเคลียร์เพราะว่า C1 C2 ตรงนี้กรอบนี้โซนนี้อาจจะเป็น C3 ถูกไหม ถ้ายังลงมาไม่ถึงตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่กลับขึ้นไป เป็นไปได้แต่ผมขอเรียกว่าผมขอเก็บกำไรตรงนี้ไปก่อนพี่ลิชมีอะไรเสริมหรือเปล่าครับผม